จากปัญหาพื้นที่ดินเสื่อมโทรม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื้อดินเป็นทราย มีการชะล้างพังทลายของดินสูง มีการปลูกพืชชนิดเดียว คือมันสำปะหลังติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นต่อราษฎร ท่านทรงศึกษาและจัดการแก้ไขปัญหา โดยเปลี่ยนแปลงการใช้ปุ๋ยในการทำการเกษตร และปรับเปลี่ยนรูปแบบเกษตรกรรม เพื่อการฟื้นฟูสภาพดินที่เสื่อมโทรม ให้พื้นที่ดินนั้นอุดมสมบูรณ์ และนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
โห ที่นี่อากาศเย็นสบายจังเหมือนอยู่ภาคเหนือเลย
แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่ภาคเหนือไม่ใช่หรอ นี่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพบ้านพวกเราเลยนะเนี่ย
แล้วเรามาที่นี่ทำไมล่ะ
ก็เราจะมาหาบ้านของพ่ออีกหลังหนึ่งยังไงล่ะ แต่ว่าจะว่าไปนะ พวกเราก็เดินกันมาหลายรอบแล้วนะทำไมยังไม่เห็นเจอเลยอะ
อยู่ไหน อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง
ไม่ ไอ้นู่นป่า
ตรงนี้แม่น้ำก็ไม่น่ามี
เอาละครับน้องๆ บ้านของพ่อที่เด็กๆพูดถึงอยู่ตรงไหนกันล่ะครับเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เนี่ยเนี่ยบ้านสามจัว เป็นบ้านที่พ่อออกแบบเองเลยนะเนี่ย
โหเรียบง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าท่านน่ะต้องการให้ประชาชนน่ะเห็นถึงความพอเพียงไง
งั้นเราไปดูใกล้ๆกันดีไหมไปไป
ไปสิ
เราวิ่งไปย่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับลูกๆครับยินดีต้อนรับนะครับสู่สู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เรียกว่า
ะ
พระตำหนักสามจั่วนะครับเป็นพระตำหนักที่พระองค์ ออกแบบ นะครับด้วยพระองค์เอง
ที่ชื่อว่าพระตำหนักสามจั่วเพราะว่าหลังคาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหน้าจั่วอยู่สามหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเรียกตรงนี้สามเหลี่ยมที่เราเรียกว่าจั่วคือหลังสามจั่วของหลังคา
แล้วพ่อใช้อะไรสร้างอะคะ
เขาจะใช้ไม้สักทองเป็นไม้สักทองทั้งหลังเลยครับซึ่งมีความคงทนแข็งแรงครับ
แล้วที่นี่มีอะไรให้ผมไปเยี่ยมชมไปศึกษาอะไรบ้างไหมครับผมอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะ
อ๋อที่นี่มีเยอะแยะเลยครับที่ให้ประชาชนได้เรียนรู้นะครับซึ่งตรงนี้ผอจะให้พาพวกเราเยี่ยมชมสถานที่ตรงนี้เพื่อจะได้ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่พ่อหลวงของเราสร้างให้กับประชาชนชาวไทยครับ
ขอบคุณค่
คร
ขอบคุณครั
บครับ
ะ
ับ
ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาน้องๆมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ดินนะคะ ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ท่านทรงมาปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนแห่งนี้นะคะ จากเดิมที่เหลือต้นไม้ในศูนย์ศึกษาแค่สองต้น
และต้นไม้สองต้นคือต้นอะไรบ้างคะ
ต้นยางนาค่ะลูก ดินดีกับดินเลว ฝั่งไหนควรจะเป็นดินดีคะ ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นดินเลวนะคะ ดินดีส่วนใหญ่จะเป็นดินที่มีสีเข้มเนาะ ถ้าดินฝั่งนี้จะเห็นว่าสีมันมันมันจางๆกว่าใช่ไหมคะ ถ้าดินจางกว่าเนี่ยสีจางกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินที่ธาตุอาหารน้อยนะคะ
แล้วมันมีกี่ชั้นคะ
ทั่วทั่วไปเขาจะแบ่งเป็นหกชั้นนะคะ ตามหลัก แต่ดินทุกหลายๆที่ไม่ได้พบหกชั้นเท่าๆกัน บางที่พบแค่สองชั้น บางที่พบสามชั้น
บางที่ก็พบสิบชั้น
ไม่ถึง
มีไหม
สูงสุดแค่แค่หกชั้น พาน้องๆมาดูลักษณะดินปัญหาที่พบในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่นะคะ ชนิดแรกตัวนี้เลย ดินอินทรีย์หรือดินพรุนะคะ แต่ว่านี่สีเข้มไหมคะ
เกิน
เข้มมากเลย แต่ปรากฏว่าเขาเป็นดินที่ไม่ค่อยเหมาะสมทางการเกษตรนะคะ เนื่องจากว่า
ความเป็นกรด
จะพบบริเวณมากๆ บริเวณป่าพุ ป่าชายเลนนะคะ เกิดจากพวกเศษใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยหล่นทับถมกันมามากๆ เวลาใบไม้ทับถมกันมากๆ มันจะเกิดกระบวนการหมัก เวลาหมักเคยหมักดองเลยไหม
ไม่เคย
เวลาหมักดอง
แม่เคย
หนูเคยใช่ไหมคะนัชชา
แม่หนูเคย
อ่า
หนูเคยกินปลาหมัก
ปลาหมัก
ปลาส้มหมัก
ปลาส้มอร่อยค่ะ
อร่อยมากของโปรดหนู
<laughs> อร่อยมาก อันถัดมา อันนี้น้องเห็นแล้ว เป็นดินตื้นนะคะ ไม่ค่อยเหมาะสมทางการเกษตร เพราะว่าอะไรคะ เมื่อกี้
มีหินมากันรากเอาไว้อยู่
เก่งมากตบมือให้ผิงหยางหน่อย โอ้โห เก่งจริงๆเลย ถัดมา
โอ้ย
ดินทรายจัดตัวนี้พบมากเลยนะคะ ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะคะ
เมื่อเราได้ทราบถึงความแตกต่างของดินแต่ละชนิดกันไปแล้ว ตอนนี้เราไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำปุ๋ย เพื่อนำมาฟื้นฟูสภาพดินกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงเบิร์ต
สวัสดีครับเด็กๆว่ายังไงครับวันนี้
พวกเราอยากมาลองทำปุ๋ยหมักชีวภาพอะครับครับ
อ๋ออยากทำปุ๋ยหมักชีวภาพคำว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเราจะเน้นหนักเอาเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นหลัก
ซากที่ตายแล้วใช่ไหม
นะครับซากพืชซากสัตว์นะครับมูลสัตว์เอามาใช้ที่เราใช้เคมีน้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุดิบหลักอย่างแรกอ่าอ่าจากนั้นปุ๊บเราใบไม้ที่ได้อ่าเรามาใส่ในบ่อวงตรงนี้
ไม่ผสมสารเคมี
อันนี้คือเป็นบ่อวงตัวอย่างที่เราจะทำเป็นกองปุ๋ยหมักให้เห็นเหมือนที่เราเห็นอย่างนี้เนาะเป็นตัวอย่างใช่แล้ว
ที่จะทำให้เป็นก้อนได้ขอดูด้วยใส่ลงไปเลย
นะครับแล้วก็ใบไม้ใส่ลงไป อ้าวขอแรงใครขึ้นไปเหยียบหน่อย
หนูค่ะไป
อ่าเหยียบไปเลยเหยียบให้แน่นเลย
ผมด้วย
ตรงนี้นะลูกตรงนี้เราเรียกว่าเป็นมูลสัตว์
ยี่
นะครับมูลสัตว์ที่เราใช้อันนี้คือเราเป็นมูลวัว
โอ้
หรือที่เรียกว่าขี้วัว
นั่นมันคืออะไรผมอยากรู้
อะไรเอ่ย
นั่นตัวนั้นอะ
กิ้งกือไงลูก
ฮะ
กิ้งกือคือสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในดิน
กิ้งกือหนูชอบ
หนูชอบหนูชอบกิ้งกือมูลสัตว์แล้วใช่ไหมเราก็ตามด้วยอันนี้
อะไรอะครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
ปุ๋ย
ยูเรีย
ปุ๋ยยูเรียอะไรพวก
ใช
หนู
นี้ใช่
่
ขอใส่ด้วย
ไหมครับ
นะครับอาโรยเลยลูก
ได้ไหมคะขอใส่ด้วยได้ไหมคะ
อ่าทีนี้พี่เบิร์ตจะไปเอาใบไม้ต่ออีกหนึ่งหนึ่งถัง อ่าย่ำเลย
อันนี้มันคืออะไรอะครับสำหรับผลิตปุ๋ยหมักหนึ่งตัน
พอดอหนึ่ง คือจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายเศษใบไม้เศษวัชพืชให้เป็นปุ๋ยหมักโดยเร็วเพราะฉะนั้นเรามีตัวนี้เสร็จปุ๊บเราปุ๋ยหมักเนี่ยเราจะเป็นได้เร็วขึ้นภายในสามเดือนก็เป็นปุ๋ยแล้ว
ขอคนบ้าง อันนี้มันเหมือน นี่มันเหมือนแม่มดเลยนะคะแม่มดแบบขอขอยืมแป๊บนึงเหมือนแม่มด
อ่า มีเวทมนต์ไหม
เอาเลยลุยเลย
พอเราคนน้ำนะครับที่เราทำผสมกับพอดอหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปลดในกองปุ๋ยหมักแล้ว
หา
อ่าเราก็จะตักตรงนี้ขึ้นมา อ่าทีนี้พอมาดูปุ๋ยหมักเนาะที่เราทำกันพี่เบิร์ตจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยสามเดือนพอปุ๋ยหมักที่เราไปแล้วพี่เบิร์ตก็จะใส่ต้นไม้
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมักพร้อมยังเราจะไปเรียนรู้กันทำน้ำหมักกันหรือยังอ่าไป
หลายสายพันธุ์ไปค่ะพร้อมครับไปพร้อมแล้วไป
โอเคครับไปเลย
เย้
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาทำน้ำหมักสูตรนมกันเป็นนม ยู เอช ที หรือนมกล่องพวกนี้แต่ต้องเป็นนมที่
ม
หมดอายุถ้ามันไม่หมดอายุเรามาทานเองดีกว่าไหมมีประโยชน์ต่อร่างกายไหม
ี มี
อ่าเพราะนั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำหมักิ
พี่เบ ร์ต
นะครับ
แล้วเราจะเก็บถ้าสมมุติเราตั้งใจจะทำเนี่ยเราเราจะเก็บไว้ทำไมเพื่อให้รอให้มันหมดอายุอะครับเราไม่กินเองซะเลยก่อน
ส่วนใหญ่อะร้านค้าเขาขายไม่หมดเพราะเขาไม่อยากทิ้งเราก็เอามาทำเป็นน้ำหมักแทน
อ๋อ
นะครับอ่าพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวพี่เบิร์ตเริ่มตัดนะครับอ่าทีนี้เราเราช่วยกันเท
ใช่ไหมคะ ให้หนูก่อน หนูขอสีแดงนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูกันก่อนเนาะว่าเราครบหรือยังที่เราต้องการประมาณสิบกิโลกรัมอ่ะ
เนี่ย
เป็นไง
โอ้โห
สีรสชาติผสมรวมกันแล้วอ่าเดี๋ยวไปเราเตรียมนมเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะเตรียมอันนี้คือกากกากน้ำตาล
ครับ คือ กากน้ำตาล
นะครับกากน้ำตาลหรือที่เรียกว่าโมลาด
กากน้ำตาลคืออะไรเหรอคะ
เป็นผลผลิตที่ได้จากการทำน้ำตาลทรายรู้จักน้ำตาลทรายไหม
รู้จักครับ
ที่เราเอาไปรับประทานนะลูก
หนูชอบ เทเลยได้ไหมครับ
อ่าใช่แต่นี่มันมาจากโรงงานนะลูกเรารับประทานไม่ได้
เทเลยได้ไหมครับ
นะครับเราก็ค่อยเทลงไป
เทหมดเลยไหมครับ
เห็นไหมมันจะมีความข้น อ่าพิงยางมานี่พิงยางฉีดพอดอสองตัวนี้พอดอสองตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่ทำเกี่ยวกับน้ำหมักโดยเฉพาะ
เอาไปเลย
พิงยางเทลงไปเลยลูกเทลงเลยใช่แล้วก็ค่อยเทตามลูกเทตาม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 
เอาเลย
อ่า
ใส่
เราจะคนอย่างนี้ไปอีกนิดนึงนะครับอ่ากวาดจุลินทรีย์ตัวนี้ลงไป พอเสร็จแล้วเนาะเราคนเสร็จแล้วพี่เบิร์ดก็จะปิดฝาอย่างนี้ทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับประมาณสามสัปดาห์พอหมักเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วเราก็ไปใช้ตัวนี้ผสมน้ำฉีดพ่นไปที่ต้นไม้ฉีดตั้งแต่ยอดใบลงดินเลยแล้วทั้งหมดนี้คนละขวดพี่เบิร์ดให้เป็นของสำหรับไปใช้ฉีดต้นไม้ที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
ดีไหมครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณนะครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อนำไปฟื้นฟูสภาพดินกันแล้ว และกิจกรรมสนุกๆต่อไปที่เราจะได้เรียนรู้กันอีกนั้นจะเป็นอะไร ไปชมกันเลยครับ
ตรงเนี้ยนะเขาจะเรียกว่าศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงนะ วันนี้ป้าพาพวกเรามาดูซุ้มตรงเนี้ยเป็นไงรู้สึกร่มเย็นไหมลูกน้ำแข็ง
เย็นมากเลยค่ะ
โอ้มันเป็นหลังคาธรรมชาติทายสิป้าถือลูกอะไรอยู่
ลูกฟักข้าว
โอเคเก่งมากเลยน้ำแข็งนี่นี่เห็นไหมฟักข้าว ฟักข้าวเนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะลูกนะ
แล้ววันนี้ค่ะเราจะนำฟักข้าวตัวนี้นะคะไปทำอะไร
อ๋อจริงๆแล้วนะลูกนะฟักข้าวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระไม่พอนะวีมิวิตามิน เอ วิตามิน อี ด้วยเนาะเนื้อเนี่ยเอาไปทำไวน์ได้ลูกเนาะส่วนใยที่มันหุ้มเมล็ดอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆเราเอามาทำสบู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันไหมลูก
ไป
ไปครับ
ครับ
ไปไปไปผิงหยางไปลูกไปน้ำแข็ง
กิจกรรมที่เราจะได้ลงมือปฏิบัติกันนั้น ก็คือการทำสบู่ฟักข้าวนั่นเองแหละครับน้องๆ ซึ่งในฟักข้าวนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีวิตามิน เอ วิตามิน บี ที่จะสามารถช่วยในการบำรุงผิว ส่วนขั้นตอนในการทำสบู่ฟักข้าวนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันดีกว่าครับ
อ่ะพวกเราทำเองเลย
ขั้นตอนแรกที่เราจะลงมือปฏิบัติกันนั้น ก็คือการหลอมกลีเซอรีน ที่จะนำมาใช้ในการทำสบู่นั่นเองแหละครับ
เด็กๆ ป้าจะใส่ขมิ้นชันเพิ่มไปนะ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่ขมิ้นลงไป เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับสบู่ฟักข้าวของเรา
ทีนี้ป้าจะเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวพรรณนี่คืออะไร
อะไรอะน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งป้าจะเติมไปด้วย ของแท้มีที่นี่ที่เดียว สุดยอดเอาอีก
ดีใจดีใจ
เทลงสิคะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไร
บวบค่ะ
บวบเนาะ นี่นะป้าจะเอามาเป็นสครับขัดผิว
นอกจากนี้เรายังนำบวบมาใส่เพิ่มลงไป เพื่อช่วยในการขัดผิวอีกด้วยแหละครับน้องๆ
วันนี้เราทำสบู่สำเร็จละ รอให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็ง แล้วเราก็ออกจากพิมพ์วันนี้ป้าแดงก็แจกพวกเราทุกคน
ขอบคุณครับ
จ้า พวกเด็กๆหนู
สองถุงเอา ยี่สิบอัน หนูชอบตอนทำสบู่ค่ะ เพราะว่ามันสนุกดีค่ะ หนูได้มาหลายก้อนเลยค่ะ เราไปถูตัวเอง ถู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 วันนี้ผมมาที่เนี่ยผมชอบพิพิธภัณฑ์ดินมากที่สุด เจ๋งตรงที่ว่าเขาสามารถแบ่งชั้นดินตรงนี้ชั้นนี้ดีชั้นนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ไม่แบบไม่คิดว่ามันจะมีชั้นดินมาด้วยแต่ที่สำคัญผมได้รู้ว่าในหลวงท่านเนี่ยก็มีพระปรีชาสามารถทางด้านดินเยอะมากเลยนะคะ ท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์ไทยอีกองค์หนึ่งที่เก่งมากเลยครับ
ผมชอบทำปุ๋ยนะครับ มันสนุกดีอะครับ มันได้ตักอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ คือใน เขาหินซ้อนเนี่ยครับมีต้นไม้แค่สองต้นนะครับ แล้วก็ในหลวงก็สามารถแก้จากพื้นที่ที่เป็นดินทรายเนี่ยครับให้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ได้อะครับ ผมว่าเจ๋งมากๆเลยครับ
เราวันนี้เราเรียนเรื่องดินแล้วเราก็จะต้อง เหมือนรักษาดิน รักษาหน้าดินปลูกพืชหมุนเวียนถ้ามีแบบว่าสวนที่บ้านเล็กๆ อะไรอย่างนี้ไว้ศึกษาดูเรื่องพันไม้เองค่ะ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวนะครับ